โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยก็ได้เสร็จสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นักกีฬาทุกคน ตลอดจนทุกฝ่ายที่ได้ทำให้พิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาและกรีฑาคณะสีสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีสำหรับพวกเราทั้งสามคนก็หมดหน้าที่ลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวงดุริยางค์นะคะ วงโยธวาทิตนะคะที่นำขบวนพาเหรดของนักกีฬานะคะซึ่ง เป็นวงโยธวาทิตของโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะคะควบคุมวงโดยคุณครูตะวันชัยมยุรีสวรรค์นะคะผู้อำนวยการวงท่านผู้อำนวยการวิระเจริญเชื้อผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยค่ะ และก็ตามมาด้วย นะทิวธงนะคะซึ่งเป็นธงอาเซียนนะคะประเทศในประชาคมอาเซียน และธงประเทศไทยนะคะ ซึ่งต้องขอบคุณนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งนะคะขอบคุณคุณครูกวนคิดแก้วบันเหล่านะคะที่ดูแลนักศึกษาวิชาทหารค่ะสำหรับป้ายโรงเรียนนะคะป้ายโรงเรียน นางสาวธันวดีเกษรนักเรียนชั้นม หกทับสิบ ค่ะ ป้ายการแข่งขันนะคะนางสาว
เช็คเช็ค เอ่อท่านผู้ชมที่เคารพครับในช่วงนี้เรากำลังชมการแสดงนะครับ
<laughs>